กันที่นักร้องหมอลำสาวกันบ้างดีกว่านะคะ ก่อนจะเล่าข่าวยกมือขึ้นมาแบบนี้ก่อน
ยังไงคะเกิดอะไรขึ้น
เราละสิกินน้อยลงอายากงยากเบาก็สิเมาก็อายเที่ยวคนเดียวบ่ไปถ้ามีไอ้ไปก็ไปทุกที่
เออ
สาวนุชนุชนัน
นุช นุชนัน
ยังไงเธอ
คนนี้เจอกี่ทีก็ปังแล้วไม่ได้เป็นนักร้องอย่างเดียวแล้วตอนนี้เป็นแม่คงแม่ค้าด้วย
ค่ะ
เอ้ย
เออ เรื่องของงานเพลงพร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้ที่ร้องไปเมื่อกี้ดีเกินคาดคุณผู้ชมตอนนี้ยอดวิว
ค่ะ
ห้า ล้านกว่าแล้ว ซึ่งสาวนุชค่ะยอมรับเลยนะคะ รู้สึกดีใจที่แฟนเพลงให้การสนับสนุนเธอในฐานะศิลปินอิสระ ซึ่งหลังจากนี้ค่ะ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นผลงานใหม่ๆของเธออีกมากมายแน่นอนนะ เดี๋ยวรออดใจรอกันอีกแป๊บหนึ่งก็แล้วกันอุ้ยเป็นคนสวยคนหนึ่งนะเนี่ย
ค่ะ จริงผู้สื่อข่าวเราก็สวยนะคะน้องรถเบนซ์น่ะ
เออส่วนอีกหนึ่งความปังก็คืออะไรรู้ไหมคะเธอเป็นสายมู
อะไรคะ
อา
เพราะว่าสาวนุชเนี่ยเล่าให้เราฟังว่าก่อนเพลงจะออกหรือว่าหลังเพลงจะออกนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการมูเตรูเออ
เออ
เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ทุกทุกอย่างสำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็ยังเชื่อสุดใจเลยว่ายิ่งไหว้ก็ยิ่งทำให้โชคดี มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะอ้าวไม่เชื่อของแบบนี้ไปถามนุชเองเลยจ้า
อืม
ในระหว่างไม่ว่าจะเป็นก่อนเพลงออกหลังเพลงออกหรือออกแล้วก็ต้องเดินสายมูใช่ค่ะก็เลยทำให้ทุกอย่างแบบ เขาเรียกว่าช่วยเป็นแรงพลังผลักดันเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่บนหิ้งพระที่บ้านนะคะก็จะมีแบบพระพุทธ แล้วก็พระสงฆ์เกจิอาจารย์ต่างๆหรือว่าเทพพระพิฆเนศพ่อแก่แล้วก็ยังมี ปูชนียบุคคลครูบาอาจารย์นะคะที่ล่วงลับไปแล้วก็คือแม่ฮันนี่ศรีอีสานทางสายหมอลำแล้วก็แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เป็นสายลูกทุ่งค่ะ
อืม
ก็ดีนะคะไหว้ครูบาอาจารย์นะคะทั้งแม่ฮันนี่แล้วก็แม่พึ่งด้วย
ค่ะ อืม
ถูก
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการเรียนตอนนี้สาวนุชเธอเป็นนักศึกษาปริญญาโท
ค่ะ โอ้ไม่ธรรมดา
ว้าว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 อยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะตอนนี้โดยตั้งเป้าให้จบตามหลักสูตรที่เรียนนะคะพร้อมขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะโอ้ยน่าเอ็นดูเนาะ
เออ อ่า โอ้โหชีวิตปังทุกอย่างเลย
โอ
ใช
ทั้งการงานทั้งกา
้
่อืม
รเงินตอนนี้ก็รอความรักเอ๊ะหรือว่าจะปังอยู่แล้ว
ค่ะ
เขามีแฟนอยู่เขารอลุ้นแต่งงานอยู่หนุ่ม
โอ้ย
ไม่
ในเครื่องแบบอะ
เอาล่ะเอา
ก็
เออ
ล่ะ
เขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนชื่อมาแล้วเขาจะได้แต่งงานเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ อ
รอลุ้นไปเลย
เอ
ืม
นะจ๊ะคุณผู้ชม
อ